สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินครับเมื่อนี้นะครับมาเปิดน้ำใส่คลองครับ โดยใช้ระบบสูบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ครับน้ำบาดาลแต่ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นี่นะครับอยู่แผงโซลาร์เซลล์มาดูวิธีเปิด ใช้ แผงโซลาร์เซลล์ครับพี่น้องที่เบิ้งช่วงนี้ผู้ใดที่อยากจะใส่น้ำบาดาลเนาะนะครับโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าระบบ สูบน้ำ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ครับก็ต้องใส่น้ำมันก็มาดู นี่นะครับมีทั้งหมดหกแผงนี่คือระบบ ระบบโซลาร์เซลล์ครับ ตอนนี้เขาจะเปิดใส่น้ำแล้ว ตอนนี้แดดบ่แห้งมาได้ครับเมื่อนี้แดดอ่อนๆเนาะ ใส่พี่น้องเบิ่งว่าเปิดแล้วใส่น้ำแห้งมาได้ครับนี่ระบบก็คือวิธีเปิดวิธีเปิด อ่าระบบโซลาร์เซลล์ก็คือขึ้นคัดเอากันครับนี่คัดเอาสีฟ้าขึ้นคัดเอาไป ขึ้นคัดเอาเสร็จแล้วครับแล้วก็จะมีตอนดึงมาครับ เปิดง่ายครับก็จะมีไฟขึ้นมา นี่ไฟขึ้นมาครับนะครับ แล้วก็เปิดครับนี่ก็จะมีตัวเลขวิ่ง ตัวเลขก็จะวิ่งอยู่ครับเริ่มทำงานแล้วครับระบบโซลาร์เซลล์เริ่มทำงานแล้ว นะครับตัวเลขจะแล่นแล้วพี่น้อง แต่ตอนนี้แดดบ่แห้งมาไดครับ น้ำอาจจะว่าปันไดเนาะแดดบ่แห้งมาไดแต่เราจะเปิดน้ำใส่คลอง อ่าใส่ระบบอ่าเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับโคกหนองนาโมเดล เป็นสวนเกษตรของผมเองครับตอนนี้เปิดระบบน้ำใส่คลองเรียบร้อย น้ำจะเริ่มไหลแต่อาจจะบ่แห้งมาไดเนาะนะครับ แต่รอให้แดดแห้งๆเนี่ย น้ำก็จะไหลสะดวกครับแบบประหยัดน้ำมันครับตอนนี้เขาก็ปิดไว้ ปิดไว้ปกติ เนี่ยท่านได้เบื้องแผงมีทั้งหมดหกแผงครับ มีทั้งหมดหกแผงที่จะ ดูดน้ำหรือว่าสูบน้ำจากพลังงานแสงอาทิตย์ไปลงคลองครับ ส่วน submerse ก็สองนิ้วนะครับ สองนิ้ว อ่าหนึ่งแรงครึ่งเนาะนะครับ submerse นี่แผงมีทั้งหมดหกแผง เปิดน้ำแล้ว น้ำก็จะเริ่มไหลออกจากบ่อบาดาลไปลงคลอง เดี๋ยวเราไปเบื้องน้ำที่จะไหลออกครับว่าสิแห้งส่ำใด ครับนี่คือน้ำที่ไหลออกตอนนี้นะครับแดดไม่แรงมากครับตอนนี้ก็ แดดก็อยู่ประมาณ อ่าเก้าโมงกว่าๆวันนี้แดดแดดไม่จ้าครับแดดแดดไม่ไม่แรงครับน้ำก็ไม่แรงเท่าไหร่ ก็ต้องรอให้ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงหรือบ่ายโมงบ่ายๆเนี่ยน่าน่าจะแรงนะครับวันนี้แดดไม่ไม่แรงมากครับเวลาประมาณเก้าโมงกว่าๆครับณตอนนี้ ก็ถือว่ายังใช้ได้ครับยังใช้ได้อยู่ครับถึงแม้ว่าจะไม่แรงมาก เพราะว่าตอนนี้เรา ประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของค่าน้ำมันเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ ระบบสูบน้ำโซลาร์เซลล์ สูบน้ำบาดาลครับใส่คลองครับนี่ครับ จะเห็นคลอง เห็นไหมครับ ก็ไม่แรงมากเท่าไหร่ครับแต่ก็ยังใช้ได้ครับระบบน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ครับ ของผมเองครับที่ ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ เศรษฐกิจพอเพียงเดินตามรอยพ่อหลวง ในคลองเราก็จะปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวเอาไว้ สองฝั่งคลองปลูกผลไม้ ส่วนน้ำก็ใช้น้ำบาดาลสูบลงคลองก่อนในคลองก็จะมี ปลาเป็นแหล่งอาหาร แล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนของตนเองด้วยครับ นี่ครับเป็นสถานที่พักผ่อน ให้ท่านดู คลิปผมจะไม่ตัดต่อนะครับคลิปผมจะทำถ่ายมาแบบให้ธรรมชาติเลย จะไม่มีการตัดต่อเพราะว่าเราถ่ายให้ท่านได้ดู เพราะว่าผมทำเองไม่ได้ไปทำแบบประกวดใคร ก็ คลองหรือว่าสระที่เราปลูกเราขุด ต้นไม้ที่เราปลูกก็ ปลูกตามที่ตัวเองชอบ ไม่ได้ทำไปประกวดนะครับก็ถือว่าทำเป็นแหล่งพักผ่อนท่านใดที่อยากจะ นำไปใช้เป็นตัวอย่างก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับก็จะลอกเลียนแบบได้ครับ สองฝั่งคลองก็จะมีกล้วยมีมะพร้าวครับ ทำตามใจชอบของตัวเองครับ ถือว่า เดินตามรอยพ่อหลวงตามสระพระราชา ในคลองก็จะมีทั้งปลาหมอ ปลาตะเพียนเลี้ยงเอาไว้เป็นแหล่งอาหารของตนเองครับสองฝั่งคลองแล้วก็ด้านหลังก็จะมีสระครับไปดูหันหันกลับหันกล้องกลับไปดูสระนิดนึง นี่ครับ อีกฝั่งก็จะเป็นสระที่ปลูกไว้ ขอบสระก็จะมีต้นมะพร้าวครับนี่มะพร้าวปีกว่าๆสูง สูงนะครับให้ท่านดูนี่ นะครับ จะเป็นแหล่งอาหาร ตอนนี้น้ำก็เริ่มแห้งแล้วก็จะปล่อยน้ำลงสระ โดยใช้บาดาลโซลาร์เซลล์ครับ ครับเดี๋ยวพาท่านมาดูน้ำบาดาลอีกครั้งหนึ่งครับน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์ที่ อ่าผมเพิ่งจะปล่อยออกมา นี้ เก้าโมงกว่าๆนะครับตอนนี้แดดยังไม่แรงเท่าไหร่ครับก็ถือว่าน้ำบาดาลยังใช้ได้ครับ ให้ท่านดูใกล้ๆ ระบบบาดาลโซลาร์เซลล์ ประหยัดน้ำมันประหยัดค่าใช้จ่ายครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตอนนี้เก้าโมงกว่าๆยังใช้ได้อยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่แรงเต็มที่ก็ ก็ก็ยังใช้ได้ครับ ถ้าตอนกลางวันตอนประมาณสักสิบเอ็ดโมง หรือเวลาเที่ยงบ่ายโมงเนี่ยน้ำจะไหลเต็มท่อเลย น้ำจะไหลเป็นท่อพุ่งเป็นศอกเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ในการเปิดใช้น้ำโซลาร์เซลล์ ช่องดุษฎีชาแนลหาอยู่หากินพี่น้องเด้อนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ